ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นโรงพยาบาลเศรษฐกิจพอเพียงที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพและมีความพร้อมที่จะดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล สิบเอ็ด โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ มุ่งพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ทั่วถึงครอบคลุมโดยมีผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำคัญ สาม ด้าน ดังนี้ โรงพยาบาลเศรษฐกิจพอเพียง ลดค่าใช้จ่ายโรงพยาบาล ได้แก่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ในโรงพยาบาล เก้า แห่ง ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่า สอง ล้านบาทต่อปี ผลิตยาสมุนไพรทดแทนยาแผนปัจจุบัน โดยโรงพยาบาลเสาไห้ สามารถลดค่าใช้จ่ายได้กว่า แปดแสน บาท และผลิตยาฟ้าทลายโจร ใช้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สามารถลดค่าใช้จ่ายกว่า สองแสน บาท เพิ่มรายได้ของโรงพยาบาล จัดตั้งระบบสหกรณ์และร้านกาแฟรวมใจ สามารถปันผลให้กับสมาชิกได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโรงพยาบาลรมณียสถาน มุ่งสู่การเป็นโรงพยาบาลสีเขียว เพิ่มพื้นที่สีเขียวทั้งภายในและภายนอกอาคารโรงพยาบาล ให้กับผู้มารับบริการได้พักผ่อนและเยียวยา และมุ่งมั่นสู่ความเป็นโรงพยาบาล Smart Hospital เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ นำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้บริหารจัดการฐานข้อมูล โดยใช้บัตรประชาชนลงทะเบียนเข้ารับบริการ ก็สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหมอพร้อม ทำให้ลดความแออัดและลดระยะเวลารอคอยจาก สอง ชั่วโมง เหลือไม่เกิน สามสิบ นาที ใช้โปรแกรม Dashboard ในการกำกับติดตามและประเมินผลแบบ Real Time พัฒนานวัตกรรมมาใช้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งระบบ Telehealth เอ ไอ Chest X-ray หุ่นยนต์ Happy Bot เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อจากการสัมผัส เพิ่มคุณภาพมาตรฐานบริการโดยการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศด้านบริการ ศูนย์เชี่ยวชาญทางตา การให้บริการผู้ป่วยโรคไตแบบไร้รอยต่อ ศูนย์เชี่ยวชาญทางผิวหนัง คลินิกผู้สูงอายุ และการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง จากความทุ่มเทในการให้บริการของโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ ทำให้ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐาน เอช เอ ขั้น สาม ทุกแห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เครือข่ายของโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ ผ่านเกณฑ์คุณภาพ รพสตติดดาวทุกแห่ง ได้รับรางวัลการดูแลผู้สูงอายุด้วยการบริโภคอาหารที่เหมาะสมและถูกต้องตามวิถีชุมชนจากสมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โครงการรับรองความพิการแบบเบ็ดเสร็จจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และได้รับรางวัลผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติทั้ง สิบเอ็ด แห่งจะยังคงมุ่งมั่นให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกลเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพมาตรฐานครอบคลุมทั่วถึงสมกับเป็นโรงพยาบาลที่มากกว่าโรงพยาบาล